สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่องก้อย ANT Channel วันนี้นะคะเป็นวันดีงามมาก วันที่ดีมากๆ ในรอบ1 ปีนะคะ เพราะว่า 1 ปีมันจะมีแค่ครั้งเดียวนั่นก็คือวันเกิดก้อยนะคะ ตอนเช้านี้เราก็จะไปทำบุญตักบาตรที่วัดกันนะคะ พระไม่ได้ลงมาบิณฑบาตนะคะ เพราะว่าพระไม่สบายก็เลยต้อง ไปตักบาตรที่วัดนะคะ งั้นเราไปกันเลย วัดแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการทำบุญตักบาตรการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับบ้าน เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อเค้กที่แม่สลิดนะคะ เพราะว่าที่นี่แล้วก็แม่ระเมืองมันไม่มีก็เลยต้องไปซื้อแม่สลิดแล้วเราดูกันว่าเราจะไปยังไง ไปตอนไหน ถ้าถ่ายดูได้จะถ่ายดูค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการไปซื้อเค้กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เค้ก เละหมดแล้วได้เลยเกลือผายจีนันเนาะ <laughs> มีเรื่องจะเล่าก็คือตอนที่ไปซื้อเค้กใช่ไหม แล้วพอไปถึงตรงที่เขาบอกว่าขายเค้กอะเค้กอยู่ข้างหน้าแต่ไม่เห็น อยู่ไป2-3 นาทีเพิ่งเห็นโอเค ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว แต่ว่าเค้กเนี่ยเละหมดแล้ว เละเกือบหมดแล้ว เพราะว่าระยะทางที่ไปซื้ออ่ะมันไกลด้วยไงก็เลยทำให้แบบเละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงตอนเย็นหรือเปล่า หรือว่าจะเละหมดเลยไปดูแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่ามันแบบอยู่ได้ไม่ถึงตอนเย็นแล้วก็จะกินตอนบ่ายๆเลย เพราะว่าตอนนี้ก็บ่าย 1แล้ว แล้วก็น่าจะอยู่ถึงแหละเนาะ ภาวนาให้มันเป็นแบบนั้น <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะทำการเตรียมอาหาร เพื่อที่ตอนเย็นนี้เราจะได้กินกันนะคะ อันนี้ทอดเสร็จแล้ว อันนี้ก็กำลังจะทอด แมวก็กินด้วย
แม่หนูไม่โง่นะแม่
ทำบุญทำทาน ในวันเกิด
ไม่ได้ไปกินยาทาบูทาไทยปะ
ทำเราก็จ้าในบาลีก็จ้า คือเพิ่มไม่กันในบาลี เออเดอครั้งแรกในชีวิต <laughs> เงอะเงอะนี่นะคะ ผู้เปิดฉากคนที่สอง คนแรกก็คือแมว คนที่สองก็จะเป็นแม่ คนที่สามก็จะเป็นพี่สาว คนที่สี่ก็จะเป็นก้ากุย คนที่ห้าก็จะเป็นเรานะคะ
อร่อยจริง
วิวิ
ได้เลย ยอดเกลือยาเลยเลยกระเป๋าอะ
พี่น้องกัน หน้าเหมือนกันไหม
พี่สาวสวยกว่า
เออ ไม่เถียง ไม่เถียงเลยนะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปักเทียน ละเออดีเลย แตะหมด
เค้กมันเหลือก้อนเดียวนะคะ ก็เลยต้องเอาก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้ว ไปถามที่ร้านแล้วเหลือแค่ก้อนเดียว ก็เลยเอามาเลย เออ ไม่มากพิธีนะคะ เน้นกินไม่เน้นมากพิธี
อยู่ในหน้าสดนะคะ โอ้ย เค้กละลายหมดแล้ว ให้ดูหน้าเค้ก <laughs> ไม่สวย แต่ว่าอยากก้อนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้สั่งไว้ ก็เลยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้ว ขอตัวกินแป๊บนึง
အတၢ်ကဲဒိၣ်ကဲထီကဲဘီကညီလၢအဖိလၢအဂီၢ် လၢအပၢ်အီၣ်ဘၣ်ဝဲအဒိၣ်အဖိ ဒီးအဘူၣ်အဘါ ဒ်သိးလၢတၢ်ကဲဘျုးကဲဖှိၣ်ကဲဘူၣ်ကဲဘါ ဒ်သိးလၢကထီၣ်ကမံလီၤက့ၤ ဒ်သိးလၢ
ป้าน้องเวีย น้องว่าวะเหรอ ว่าทำเป็นยาบ้าเว้ย
Happy birthday.
เดี๋ยวเย็นนี้จะ สวดมนต์ข้ามปีกันนะคะ สวดมนต์ตั้งแต่4 ทุ่มจนถึงเมื่อไหร่จะ
โอ้ my god
เที่ยงคืนนะคะ เริ่มวันใหม่เลยเหรอ คนอื่นเขาดาวข้ามปีส่วนบ้านนี้
สวดมนต์ข้ามปีนะคะทุกคน
รอดูกันนะคะ
ก็ยายายา
โอ้โคตร
แกว่าเลยนี่เรา ข้อ ข้อเรา จะไม่ได้ ก็ ไป ว่าเราก็ขอ ที่เรามา เรา ที่บ้านที่บ้านที่บ้าน บ้าน บ้าน เราก็
ติดข้าวได้ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการ ล้างเท้าให้พ่อกับแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะต้อง ซักผ้าที่เราเช็ดเท้าให้พ่อกับแม่ <laughs> ตอนนี้นะถึงแล้ว
อืม
21:45 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ทำการสวดมนต์ข้ามปีกันแล้วนะคะ
เขาไม่ได้คอร์สเขาเดากันเราได้สวดมนต์เนาะ
เริ่ม
นี่แต่ละ โอ้เรา
นั่งสมาธิต่อ สวดมนต์เสร็จแล้ว อิติปิโส 108 จบ นั่งสมาธิ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการสวดมนต์ข้ามปีกันเสร็จแล้วนะคะ หนาวมากๆ เดี๋ยวก็จะนอนแล้ว เพราะว่าง่วงมากๆ พรุ่งนี้น่าจะตื่นประมาณ 8 โมง 9 โมง <laughs> ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ถ้าเกิดว่าลงคลิปมาก็จะได้ไม่พลาดในการแจ้งเตือนนะคะ บ๊ายบาย ไปละ